เปิดตัวสุดยอดเรือธงใหม่ Xiaomi 17 Ultra กำลังมาถึงแล้ว พร้อมกับเซ็นเซอร์กล้องใหญ่ที่สุดในวงการที่จะท้าชนและเป็นต้นแบบให้กับทุกค่ายโทรศัพท์มือถือ มีข่าวลือว่า Xiaomi กำลังเตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับ Ultra ที่เป็นต้นแบบใหม่ๆ ชื่อว่า Xiaomi 17 Ultra ในประเทศจีน โดยเป็นการรวมเอาสเปคดีที่สุดจากรุ่นเรือธงที่เคยเปิดตัวมาไว้ตั้งแต่รุ่น Xiaomi สิบเจ็ด Pro Max มาไว้ในสมาร์ทโฟนเดียวรวมถึงจอภาพ แอล อี ดี สอง เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ขนาด หกจุดเก้า นิ้ว พร้อมชิปประมวลผลเรือธง Snapdragon แปด Elite Gen ห้า และฟีเจอร์พรีเมียมอื่นๆ ที่ทำให้เป็นเครื่องที่ดีและแข็งแรงมากขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้ Xiaomi 17 Ultra แตกต่างจากทุกเรือธงพรีเมียมอื่นในตลาด คือระบบกล้องของเครื่องที่ได้รับการออกแบบใหม่ๆ ภายใต้โมดูลโลกล้องวงกลมขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นการแสดงถึงความเป็นราชาแห่งการถ่ายภาพของเครื่อง ตามรายงานจาก Digital Chat Station กล้องหลักของ Xiaomi 17 Ultra จะมีเซ็นเซอร์ใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรม พร้อมกับเทคโนโลยีกล้อง Periscope Telephoto รุ่นใหม่ที่พัฒนาโดย Xiaomi ทำให้เครื่องมีลูกเล่นของกล้องหลายอย่าง และอาจมีโซลูชันเลนส์เสริมภายนอกที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่าระบบซูมเลนส์ภายนอกที่มีอยู่ในตอนนี้ สเปคกล้องของเครื่องคาดว่าจะมีกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมเทคโนโลยีเซนเซอร์ซูมที่ปรับปรุงใหม่ ทำให้สามารถถ่ายภาพทางยาวโฟกัสได้อย่างราบรื่นและไม่สูญเสียรายละเอียดเสริมด้วยเลนส์ Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ Telephoto ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง Periscope Telephoto สองร้อย ล้านพิกเซล Samsung หก พร้อมเทคโนโลยี สี่ เอ็กซ์ ซี เอ็ม เอส สำหรับการซูมที่ไม่สูญเสียคุณภาพในหลายช่วง และมีความสามารถในการถ่าย Telephoto Macro ด้วย กล้องหน้าเซลฟี่ของเครื่องก็ไม่ธรรมดา มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และรุ่นท็อปสุดของ สิบเจ็ด Ultra ยังมีฟีเจอร์พิเศษอีกหลายอย่างเช่นการโทรผ่านดาวเทียม Tiantong และการสื่อสารข้อความสั้น Beidou ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่มักจำกัดอยู่ในโทรศัพท์ดาวเทียมราคาแพงหรือเรือธงระดับสูงสุดในบางตลาด การเตรียมเปิดตัว Xiaomi 17 Ultra พร้อมกับการเคลมว่าเป็นเซ็นเซอร์กล้องหลักที่ใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรม ถือเป็นการประกาศสงครามในสนามสมาร์ทโฟนระดับ Ultra-Premium ซึ่งเป็นไปตามแนวคิดว่าขนาดคือพลัง ในโลกของการถ่ายภาพเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นเหมาะสำหรับการรับแสงที่ดีขึ้น Dynamic Range ที่กว้างขึ้น และภาพถ่ายที่คุณภาพดีกว่าในทุกสภาวะแสง การนำฟีเจอร์กล้องระดับนี้มาใส่ในรุ่น Ultra ที่มีราคาแพงกว่ารุ่น Pro Max ที่ราคาเริ่มต้นประมาณ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ชี้ให้เห็นว่า Xiaomi กำลังสร้างความแตกต่างที่ชัดเจนแบบไร้ข้อกังขา เพื่อดึงดูดผู้บริโภคที่ต้องการกล้องที่ดีที่สุดในโลกมือถือนอกจากนี้การที่รุ่นสูงสุดมีฟีเจอร์การสื่อสารผ่านดาวเทียมก็เป็นการตอกย้ำว่า Xiaomi 17 Ultra ไม่ได้เป็นแค่โทรศัพท์แต่เป็นสุดยอดเทคโนโลยีแบบพกพาที่ออกแบบมาเพื่อท้าทายทุกข้อจำกัดของสมาร์ทโฟนทั่วไป และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Xiaomi 17 Ultra เป็นเครื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามการที่เครื่องมีฟีเจอร์และสเปคที่ดีและแข็งแรงมากขึ้น พร้อมกับการท้าทายข้อจำกัดของสมาร์ทโฟนทั่วไปทำให้เครื่องเป็นเครื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามมากขึ้น แต่นี่เป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น การเปิดตัวจริงของเครื่องยังไม่มีการยืนยัน จึงต้องรอการเปิดตัวจาก Xiaomi เพื่อรู้รายละเอียดเพิ่มเติม คุณคิดยังไงกับ Xiaomi 17 Ultra คุณคิดว่าเครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่ดีและแข็งแรงมากขึ้นเหรอ หรือคุณคิดว่าเครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่มีฟีเจอร์ที่ดีแต่ราคาก็จะแพงมากขึ้น และคุณคิดว่าเครื่องนี้จะสามารถท้าทายผู้บริโภคได้อย่างไร ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้เพิ่มเติมนะครับ